พูดถึงเรื่องบ่อนคุณเสกชัยพูดทั้งวี่ทั้งวัน
ครับ
24 ชั่วโมงแบบไม่หยุดเลยอ่ะ ไม่ก็ยังมีเยอะมากมีท่านผู้ชมเนี่ยโทรมาร้องเรียนนะครับวันนี้จริงๆแล้วฮะท่านผู้ชมตั้งใจจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยโทรแจ้งเบาะแสเรื่องของบ่อนแต่ว่าดูเหมือนกับว่าเวลาน้อยนะฮะเรื่องของเมื่อสักครู่นี้ทิ้งเอาไว้ใช่ไหมฮะบ่อนไฮโลไฮเทค
ยังมีเยอะคุณชาติ ครับ ครับ
บ่อนไฮโลไฮเทคเนี่ยท่านผู้ชมเข้าไปได้ดูในอินเทอร์เน็ตนะมันจริงๆไม่อยากให้เด็กดูเลยนี้เลยนะ เข้าไปปุ๊บเนี่ยมีอุปกรณ์การเล่นวิธีการเล่นแหล่งซื้อมากมายทีเดียว
ครับ
อันนี้ต้องทางปตสใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นบ่อนเขาเรียกว่าเป็นบ่อนออนไลน์อันนี้คือ
บนออนไลน์
เล่นทางอินเทอร์เน็ตได้คือมีการพนันออนไลน์แต่ส่วนใหญ่การเล่นพนันออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตคุณสุชาติไม่ว่าเป็นพนันฟุตบอลพนันเล่นไพ่เล่นคามาร่าต่างๆส่วนใหญ่คือคนที่ตั้งเว็บไซต์หรือว่าตั้ง
ครับ
ตัวแม่จริงๆจะอยู่ต่างประเทศ
ครับ
จะไม่ค่อยอยู่ในเมืองไทยอยู่มาเลเซียอยู่สิงคโปร์อยู่ประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชาก็ว่าไป
จับไม่ได้ ถ้ายังไงก็จับไม่ได้เลยใช่ไหมฮะคือบนลักษณะเหมือนกับต่างประเทศไง
ไป ครับ ครับ
พอไปอยู่ต่างประเทศปุ๊บเรียบร้อยจับไม่ได้เลยนะครับเอาความคืบหน้าหน่อยฮะท่านผู้ชมก่อนที่จะไปเรื่องอื่นนะครับมีท่านผู้ชมเนี่ยโทรมาร้องเรียนบอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นมั่วสุมเสพยาขับรถเสียงดังในซอยเฉลิมพระเกียรตินะฮะแต่ว่าส่วนความคืบหน้าของนักพนันที่จับกุมได้3แห่งนะครับ
ครับ
วันนี้ตำรวจสน.คลองตันนะครับพันตำรวจโทสืบศักดิ์ยุทธพันธ์ศิริกุลรองผู้กำกับป นะรองผู้กำกับปร้อยตำรวจโทจุธาพงษ์ชาญดีหลกโชติพนักงานสอบสวนควบคุมผู้ต้องขังทั้งหมดนะฮะ188 รายนะครับที่ถูกจับกุมในบ่อนพนันแม่โฮ ในซอยปรีดีพนม 10เนี่ยนะฮะ โดยใช้รถประจำทางสาย
ครับ
92 คุณเสกชัยเขาไม่ได้ให้ผู้โดยสารเข้าไปนั่นนะครับผู้ต้องขังขึ้นไปบนรถเมล์
ขึ้นฟรีคุณสุชาติขึ้นรถฟรีวันนี้
อ๋อรถฟรีอ่ะ
ขึ้นรถฟรีกี่คนอ่ะ188คนใช่ไหม
อ๋อ โอ้โหเดี๋ยวนี้นั่ง
ขึ้นรถเมล์ฟรีวันนี้ไปศาลแต่ในขณะเดียวกัน
ไม่ต้องจ่ายค่าโดยสารใช่ไหม
อันนี้ในพื้นที่ของสน.คลองตันใช่ไหมฮะในขณะเดียวกันที่สน.ทองหล่อก็เช่นเดียวกันนะครับก็มี
ครับ
การนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมด70คนเหมือนกันไปส่งฟ้องศาลที่พระโขนงโดยคือก่อนหน้านี้คือจับกุมในพื้นที่ของสน.บางนาก็คือมีกระจายไปฝากตามสน.ต่างๆเพราะว่าห้องขังไม่พอ
ครับ ครับ ครับ
200 กว่าคนต้องกระจายกันแต่โรงพัก
กระจาย
กันแต่โรงพัก
แสดง ห้องขังน้อย
ครับ
ใช่ไหมฮะเอาไปเรื่องร้องเรียนนะฮะท่านผู้ชมมีเรื่องร้องเรียนมาบอกว่าวัยรุ่นมั่วสุมเสพยาขับรถจักรยานยนต์เสียงดังภายในซอยเฉลิมพระเกียรติ 14 อันนี้ร้องเรียนมานะครับกับคุณพรฮะสวัสดีครับคุณพรครับ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ๆทั้งสองค่ะ
ครับเป็นไงฮะเห็นมีร้องเรียนเข้ามาบอกวัยรุ่นมั่วสุมเสพยามันหลายอย่างขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ครับ
ใช่ค่ะคือประมาณสักเที่ยงคืนเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาจะรวมกลุ่มกัน
ครับ
อยู่ที่หน้าคอนโดเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วพอประมาณสักประมาณก็คือเรื่อยไปจะไปดังอีกทีหนึ่งก็ประมาณตี 1ตี 2ยันถึงตี 5
ครับ
ทุกวันเลยหรือเปล่าครับคุณพร
ก็คือจะขับรถ เบิ้ล
ครับ
ค่ะแล้วก็จะคุยกันเสียงดังมากจนแบบว่า เรานอนกันไม่ได้
ครับทุกคืนไหมครับคุณพร
มันจะมี ค่ะ
ทุกคืนไหมครับ
ทุกคืนค่ะเป็นตั้งแต่เดือนพฤศจิกามาแล้วค่ะก่อนลอยกระทง
ครับ
โหก็ลอยกระทงเลยเหรอฮะ
ส่วนใหญ่คือมากันประมาณกี่คนนะแต่ละคืนแต่ละคืนนะครับ
แต่ละคืนแต่ละคืนไม่ต่ำกว่า10ค่ะ
ไม่ต่ำกว่า10 คนเขาเริ่มรวมตัวกันกี่ทุ่มฮะ
ก็โดยประมาณเที่ยงคืนประมาณหัวค่ำเนี่ยจะมีชุดหนึ่ง
ครับ
ครับ
ชุดหนึ่งก็ประมาณสัก11 12 ขวบไม่เกิน
ครับ
ครับ
15ชุดหนึ่งแล้วพอหลังจากนั้นไปแล้วประมาณสักเที่ยงคืนถึงตี
เป็น
3นี่ก็จะเป็นรุ่นใหญ่หน่อยหนึ่ง
ครับเป็นวัยรุ่นแถวในซอยเฉลิมพระเกียรติ14หรือเปล่าครับหรือว่าเป็นวัยรุ่นนอกพื้นที่ที่มาหาเพื่อนมารวมตัวกัน
น่า ก็น่าจะรวมกันนะคะคือจะมีที่คอนโดนี้ด้วยแล้วก็จะมี
ครับ
ข้างนอกด้วย
ครับ
ครับ
เขามารวมกลุ่มกันทำอะไรคุณพรมา
ก็คือ
พูดคุยกันหรือมาเล่นอะไรกัน
แบบจะมานั่งกินนั่งเล่นนั่งคุยเสียงดังแล้วก็จะมาเบิ้ลรถก็คือเหมือนกับ
ครับ
อย่างอีกคนนึงไปแข่งรถมา
ครับ
ก็จะมาจอดตรงนี้เป็นที่จอดแล้วก็จะมาเบิ้ล
ครับ
มาเบิ้ลแล้วก็อีกคันหนึ่งไปแข่ง
แจ้งเจ้า
แล้วก็จะมาเบิ้ลอยู่ตรงนี้ประมาณอย่างนี้ก็คือจะวนอยู่อย่างเนี้ย
ครับ แจ้งตำรวจมาดูแลไหมครับในพื้นที่ของคุณพรเฉลิมพระเกียรติ14 เป็นสนอะไรอะครับ
ไม่มีค่ะไม่มีเพราะว่าก็มีหลายคนที่แจ้งเข้าไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกาก็รับบ้างไม่รับบ้างรับก็ไม่มา
ครับ
เท่าที่เราสังเกตมาโดยประมาณ 4-5 เดือนก็
ครับ
เห็นอยู่หนเดียว
มาครั้งเดียวตำรวจ
ครั้งเดียวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่มาก็ไม่ได้ทำอะไร
ครับ ล่าสุดเนี่ยอย่างคืนล่าสุดได้ยังมีอีกไหมครับ
ค่ะ
ล่าสุดนี่คือล่าสุดยังมีวัยรุ่นมาอีกอยู่ไหมครับ
เมื่อคืนหนักกว่าค่ะ
ครับ
เมื่อคืน มาตั้งแต่ประมาณ 5 ทุ่ม
ครับ
ก็คือ 5 ทุ่มไปเรื่อยยันตี
คือ
4
ชาวบ้าน
ก็คือเขาก็บอกว่าเขามาชดเชยเมื่อวันก่อนมีตำรวจมาทำให้เขาเสียเวลาไป1
ครับ
ชั่วโมงวันนี้ก็เลยต้องมาเพิ่ม1 ชั่วโมง
ชาวบ้านที่บ้านคุณพรหรือว่าชาวบ้านที่อยู่ในซอยตรงนี้เขาหวั่นเกรงอะไรกันไหมฮะวัยรุ่นมาอยู่กันเยอะอันตราย
ก็คือ แน่นอนค่ะเพราะว่าเขาไม่กล้าที่จะแบบไปต่อล้อต่อเถียงหรือว่าไปเตือนเพราะว่าถ้าไปเตือนเนี่ยก็จะโดนเปี้ยงบ้านมีบ้านหนึ่งที่เคยไปเตือนแล้วโดนเปี้ยงจนเดี๋ยวนี้อยู่ไม่ได้แล้วต้องย้ายไปแล้ว
ครับ ครับ
ครับเขาไม่ได้แจ้งตำรวจเหรอฮะ
ก็แจ้งค่ะก็
ครับ
ครับ
เขารู้ไงคะว่าแจ้ง
อืมออกไป
ถ้าเขารู้
มอเตอร์ไซค์
แจ้งตำรวจแล้วก็กลับมาทำร้ายเลย
ว่าแจ้ง ใช่ค่ะก็คือแบบพอเขารู้ว่าแจ้งเนี่ยเขาก็อาจจะเอาขวดน้ำบ้างเอาหินบ้างเอาอะไรบ้างเปี้ยงประตูบ้านจนนอนไม่ได้อะค่ะ
ครับ
ครับ
เห็นว่าบางทีมีการเดากันว่ารถจักรยานยนต์ที่วัยรุ่นเอามาเบิ้ล เล่นกันชมกันน่าจะมีเป็นรถอาจจะมีส่วนขโมยมาบ้างหรือเปล่าคุณพร
ก็อันนี้เราก็ไม่แน่ใจอะนะคะเพราะว่าเท่าที่รู้มาก็คือก็มีอะนะคะ
ครับ ครับ
ก็มีอะค่ะแต่ทีนี้แบบเราก็รู้ไม่ มันเหมือนกับแบบว่าเรารู้ไม่ลึกอะไรประมาณนี้ค่ะก็ไม่กล้าที่จะพูดก็ได้แต่ขอความเมตตาจากตำรวจว่าอยากให้เข้ามาดูแลพวกเราบ้าง
ครับ ครับ
ในขณะที่เราโทรเข้าไปเนี่ยบางทีก็รับสายบ้างไม่รับสายบ้าง
สน
รับ
อืม
อะไรครับคุณพร
สายแล้วก็ไม่ได้มาดูให้เรา
สนอะไรครับ
แล้วก็มาดูก็แค่ดูจริงๆไม่ได้แบบว่า พาเขาไปตรวจหรือว่าจะมีมาตรการอะไรที่ว่าเอ้ยวันนี้มาพวกเราเนี่ยตำรวจมาดูแล้วแล้วพรุ่งนี้
ครับ
จะไม่มีคนมาก่อกวนอีกก็ไม่อย่างนั้นละค่ะ
ครับ
ก็คือมาแล้วก็มาแค่ดู เด็กๆก็แยกย้ายกันไปพรุ่งนี้เช้าก็รวมกลุ่มกันใหม่อีก
ครับพื้นที่สนไหนฮะ
ค่ะ
พื้นที่สนไหนครับ
พื้นที่สอนอบางนาค่ะ
สน.บางนาและซอยเฉลิมพระเกียรติ14นะครับ
ครับ
ใช่ค่ะใช่
ครับเดี๋ยวสักครู่ทางทีมงานจะต่อสายไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางนานะครับว่าจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไรบ้างนะครับ คุณพรครับแต่ว่าคุณพรหมายถึงว่าวัยรุ่นนอกจากมาส่งเสียงดังแล้วเขาก่อความรำคาญอย่างอื่นอีกบ้างไหมครับ
ครับ
ครับ
อาศัยจะหลุดนะฮะ
คุณพรตัดสายไปแล้วครับ
เฮ้สน.บางนาเนี่ยผมว่าต้องทำบุญแล้ว <laughs> คุณชัยชัยวันก่อนนะก็ตำรวจนี่ผู้กำกับ
ครับ ครับ
นะผู้กำกับตอนนี้ยังไม่มีแค่รักษาการ
รักษาการตอนนี้คือ
ก็ยังไม่มีการแต่งตั้ง
ครับก็
นะผู้กำกับไปอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ครับ ผู้กำกับกันชนพันตำรวจกันชน
กับผู้กำกับ ครับ
ตอนนี้ก็
แล้วก็ห้าเสือของโรงพักก็ไปอยู่ที่กองอำนวยการกองบัญชาการตำรวจนครบาลแต่ว่าก็มีรองผู้กำกับ
ครับ
รองสารวัตรอีกนะที่ดูแลและรับผิดชอบเมื่อสักครู่นี้ก็ตรวจสอบไปที่สารวัตรจราจรสน.บางนาก็บอกว่าน่าจะเป็นพื้นที่ที่คาบเกี่ยวกันหรือเปล่าเพราะมันเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกันแต่ว่าทางคุณพรเนี่ยยืนยันนะครับบอกว่าเป็นพื้นที่ของสน.บางนา
ครับ
วันนี้ไม่แน่ใจนะว่าสารวัตรปราบปรามสน.บางนาพันตำรวจตรีรัฐชัยนะซึ่ง
ครับ ครับ
สารศรีวิชัยนะครับบอกว่าจะมาตอบคำถามเลยนะครับว่าในซอยเฉลิมพระเกียรติ 14 เนี่ยตกลงว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไปมั่
ครับ
วสุม จริงหรือเปล่า
ก็ท่านผู้ชมนะฮะก็สามารถโทรมาได้ถ้าหากว่าต้องการเข้ามาพูดคุยในรายการสดก็สามารถโทรมาได้ช่วงเวลา
ครับ
4:30 ถึง 5:30 แต่ว่าถ้ารายการจบแล้วก็สามารถโทรไปได้คือถ้าโทรสดมาตามเบอร์ที่โทรหน้าจอคุณอุชาติท่านผู้ชมครับที่
ครับ ครับ
023383837 ถึง 9 ถ้าหากหมดเวลาแล้วรายการโรงพักหมดเวลาก็สามารถโทรมาได้ที่โต๊ะข่าวอาชญากรรมนะครับที่หมายเลข
ครับ
023383636 ถึง 7 24 ชั่วโมง
ทีม ขับไปตรวจสอบกับท่านพันตำรวจตรีรัฐชัยศรีวิชัยสารวัตรปราบปรามสน.บางนาดูนะครับ
ครับ
สวัสดีครับสารวัตรรัฐชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสารวัตรครับมีท่านผู้ชมเนี่ยร้องเรียนมาบอกว่าในซอยเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
14 มีกลุ่มวัยรุ่นมั่วสุมยาแล้วก็เบิ้ลรถจักรยานยนต์เสียงดังมากเลยนะฮะ
ครับ
ครับเขาได้ร้องเรียนมาที่สน.บ้างไหมครับ สารวัตรครับ
ครับผม
ได้
ครับ
มีชาวบ้านเขาได้ร้องเรียนมาที่สน.บ้างไหมครับร้องมาที่สน.ว่ามีวัยรุ่นมั่วสุมอยู่ในซอยเฉลิมพระเกียรติ14ตรงนี้ได้เราได้ลงไปดูแลในพื้นที่บ้างไหมครับ
ก็ในส่วนของกลุ่มวัยรุ่นนะฮะเราก็ได้ให้สายตรวจเข้าไปตรวจสอบดูนะครับแล้วก็
ครับ
ครับ
หากเจอกลุ่มวัยรุ่นที่ก็นั่ง กันอยู่นะฮะ 4-5 คนหรือว่านั่งอยู่ตามร้านสะดวกซื้ออะไรต่างๆเนี่ยก็ได้ให้สายตรวจเข้าไปตีวงให้แล้วก็ให้กลับบ้านไปนะครับ
ครับ ครับ ซึ่งใน
แล้วก็กรณีในส่วนของ มีเบิ้ลรถจักรยานยนต์เสียงดังเนี่ยนะครับถ้าเราเจอเราก็จะ